สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hua Sai Channel จ้า ก็ตอนนี้นะคะมอเราก็ออกมาประกาศแล้วว่านี่จะเป็น online class เทอมสุดท้ายของเรานะ แล้วเราก็คิดว่าแบบเทอมหน้าถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์แบบโควิดระบาดหนักอีกรอบอะก็ก็คือเป็น face to face class แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็เลยคิดว่ามันจะจบเทอมแล้ว เราก็เลยมาถ่ายคลิปเพื่อเก็บบรรยากาศการเรียน online class มาตลอด สอง เทอมของเราก็คือเกือบหนึ่งปีแล้วอะที่เรียนเป็น online class ก็คือแบบจากปรับตัวไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการเรียนออนไลน์ แล้วก็ดูบรรยากาศว่าแบบ teacher เขาสอนกันยังไงด้วยนะทุกคนก็ไปดูกันจ้า
Have to tell me. You can score yourself. Uh, I, I got this from a, a cognitive test. If you score more than eight out of twelve, uh, the test says you have an affinity for languages. If you score less than three, uh, you should stop, you should never be studying any language.
Uh, I know you're here. Good morning.
Good morning, Sam.
Morning. Everything okay?
Yes, a little bit cold today.
Yes. It's, it's, it's warm here this morning, but last night it was cold.
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของการเก็บภาพบรรยากาศการเรียนออนไลน์ตลอด หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาของเรานะคะ ก็เทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายแล้ว แล้วก็หวังว่าให้มันเป็นเทอมสุดท้ายจริง ๆ เพราะว่าอยากกลับไปเรียนที่มอแล้วนะคะ ทุกคนก็ตลอดการเรียนออนไลน์มันก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับฟ้านะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะขี้เกียจขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแบบ ไม่สามารถ pay attention ในคลาสเรียนได้อะก็คือแบบมันค่อนข้างที่จะยากแต่เราก็ต้องแบบพยายามเพื่อให้มันผ่านไปได้คือเรียนออนไลน์มันไม่ได้ง่ายเลย ก็ในช่วงออนไลน์ที่ผ่านมาฟ้ามีความรู้สึกว่า teacher ทุกท่านเขาค่อนข้างที่จะแบบพยายามอย่างเต็มที่มากๆ เพื่อที่จะให้แบบเราสามารถผ่านบทเรียนทุกบทไปได้ สามารถสอบผ่านได้ สามารถแบบเรียนแล้วเข้าใจได้ คือเขาค่อนข้างที่จะแบบพยายามแบบฟ้ารู้สึกได้เลยแบบอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเขาถามว่าแบบเออแบบ you เข้าใจไหมแล้วแบบถ้าสมมติว่ามีใครสักคนในห้องแบบปึ้ง ฉันไม่เข้าใจ I don't understand ใช่ไหม teacher คือแบบโอเค เขาจะหยุดแล้วเขาก็จะมานั่งอธิบายแบบซ้ำๆแล้วก็จนกว่าเราจะเข้าใจคือเขาค่อนข้างที่จะพยายามมากๆเพราะเขาก็รู้ว่า การเรียนออนไลน์นะมันยากแบบมันมันไม่สามารถแบบ pay attention ในคลาสได้แล้วเขาก็มันรู้สึกดีนะเพราะว่าเขาไม่ได้มานั่งตำหนิว่าแบบทำไม you ไม่เข้าใจอะทำไม you ไม่ตั้งใจฟังใช่ไหมคือแบบไม่มี
I thank you very much for this. Thank you for being patient with me as well. I know uh, it can be difficult uh, with these online classes. Luckily for, for us that it's ending, and next term we will be face to face again.
สุดท้ายนี้นะคะก็ฟ้าไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้านะว่ามันจะมีการที่เราจะเป็นต้องกลับมาเรียน online class อีกไหมแต่ถ้ามันมีฟ้าก็อยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ดีที่สุดของการเรียนออนไลน์แล้วก็ให้มันผ่านออกมาได้ดีก็คือการตั้งใจเรียนในคาบให้ได้มากที่สุดคือแบบต่อให้คุณจะตั้งใจเรียนแบบได้มากได้น้อยแต่การตั้งใจเรียนในคาบเป็นอะไรที่มันเห็นผลได้ดีที่สุดมันแล้วมันจะทำให้การอ่านหนังสือสอบทุกๆอย่างของคุณอะคือมันเบาลงมากๆคือแบบมันจะไม่ใช่ดินพอกหางหมูอีกต่อไปอะแล้วก็ การทำงานส่งให้ตรงเวลามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นคะแนนช่วยดีๆในสำหรับช่วงออนไลน์อะเพราะว่าแบบคะแนนสอบบางทีเนี้ยเราก็ไม่ทำไม่สามารถทำออกมาได้ดีถูกไหมแต่ว่าคะแนนช่วยเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะมากๆเช่นการเข้าคาบเรียนการส่งงานอะไรอย่างนี้แล้วก็การถามคำถามอาจารย์ในคาบไม่ใช่เรื่องผิดนะทุกคนฟ้ารู้สึกว่าถ้าเราไม่เข้าใจเราควรที่จะถามออกไปถามจนกว่าเราจะเข้าใจนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดและเป็นเรื่องที่ดีมากๆและทุกๆคนควรทำค่ะที่เสริมนะคะก็คือสำหรับ คนที่เรียนนานาชาติใช่ไหมมันก็จะเข้าใจกันดีว่าแบบพอ online class เนี้ยอยู่บ้านใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักแล้วเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยมันก็จะมีการหลงลืมศัพท์บ้าง grammar บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่ง ฟ้าจะมาแนะนำก็คือว่าการที่จะทำให้สำเนียงแล้วก็ทุกๆอย่างของเรามันยังอยู่ก็คือการฝึกฝนเรื่อยๆพยายามเอาภาษาอังกฤษออกมาใช้เรื่อยๆเหมือนเวลาเราใช้ภาษาไทยถูกไหมพยายามแบบดูหนังซาวด์แทร็กฟังเพลงอังกฤษฟังเพลงต่างชาติพยายาม เอาตัวเองไปคลุกคลีกับภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วก็พยายามพูดมันออกมาเมื่อมีโอกาสเช่นพูดกับ teacher ใน classroom พูดกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติอย่างเงี้ยพยายามทำให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้ภาษาอังกฤษของเราอ่ะมันยังคงอยู่กับเราแล้วมันไม่แย่ลงไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรที่มันไม่ได้ใช้อ่ะทุกคนมันก็จะลืมแล้วก็ลืมแล้วก็ลืมแล้วมันก็จะหายไปก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้สาระมากหรือน้อยนะคะแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็บ๊ายบายค่ะเจอกันในคลิปหน้าถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้า
And then read it, understand it, paraphrase it, summarize it. Ready? Hey guys, go find your article.